สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในหัวข้ออยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ 5 นะครับของชั้นม.3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ระบบนิเวศนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์อักษรนะครับ เพราะว่าสไลด์สวยๆที่เราได้เรียนกันนะครับ ก็ได้ดัดแปลงมาจากสำนักพิมพ์อักษรนั่นเองนะครับ แล้วก็หนังสือที่เราใช้เรียนนะครับ ก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ใครที่มีหนังสือแล้วก็สามารถเอาออกมานะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะอยากทบทวนเนื้อหา อื่นๆด้วยนะครับ นักเรียนสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Classroom นะครับที่เราส่งงานแล้วก็สั่งงานในนั้นนะครับ หรือจะเป็นช่อง YouTube นะครับ ที่คลิปต่างๆที่ครู สอนนะครับครูก็จะเอาลงใน YouTube นะครับ ชื่อช่องตามนี้เลยครับ Tiwindy นะครับ ก็จะมีคลิป หลากหลายนะครับ มีหลายวิชานะครับ นักเรียนสามารถเข้าไป ติดตามได้ หรือจะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครูก็ได้นะครับ ยิ่งยิ่งดีเลยครับผม ต่อไปก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์นะครับครูกอล์ฟ .com นะครับ หรือว่า ครูกอล์ฟตามนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเลื่อนดู สิ่งที่นักเรียนสนใจนะครับ หรือว่าเนื้อหาที่นักเรียนอยากจะเรียนได้เลยนะครับ มีตามชั้นนะครับ ย้อนกลับมานะครับ เนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับ เราจะ เรียนรู้ ในตัวชี้วัด วอแหวน 1.1 มมะ 3/2 ครับ คือ อธิบายรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆ ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ที่ได้จากการสำรวจนะครับ คลิปนี้มีแค่ 1 ตัวชี้วัดแค่นั้นเองครับ ดังนั้น คลิปนี้น่าจะสั้นนะไม่เยอะไม่ยาวแล้วก็ไม่ยากด้วยครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักคำนี้ก่อนก็คือคำว่าสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราได้เรียนรู้ไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่ครูจะทวนให้เล็กน้อยนะครับ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับ ถ้าแบ่งประเภทนะครับ จะได้ทั้งหมด นักเรียนจำได้ไหมครับว่าได้กี่ประเภท สิ่งมีชีวิต ใน ระบบนิเวศนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ดังต่อไปนี้นะครับ 1 คือผู้ผลิตครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ครับ เช่นพืชหรือว่าแพลงก์ตอนพืชต่างๆครับ กระบวนการ ในการผลิตอาหารครับ เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ จะเกิดขึ้นที่บริเวณใบนั่นเองครับ เพราะว่ามีคลอโรฟิลล์นะครับ และส่วนที่ ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ อย่างแรกก็คือแสงนั่นเองครับสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งเป็นก๊าซที่ได้จากลมหายใจของ มนุษย์หรือว่าพืช ขออภัยครับ มนุษย์หรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นพวก แก๊สหรือว่าควันที่ได้จากรถอะไรประมาณนี้ครับนั่นคือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ส่วนผลิตภัณฑ์นะครับที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนี้นะครับก็จะมีแป้งนะครับที่เป็น สารอาหารนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ผลิตก๊าซออกซิเจนนั่นเองครับซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะครับก็จะใช้ออกซิเจนนะครับในการหายใจนั่นเองนะครับ องค์ประกอบสิ่งมีชีวิตที่2ก็คือผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับประเภทที่1ครับ ตามตัวเลขก็คือเป็น ผู้บริโภค พืชนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นกระต่ายกวางและอื่นๆนะครับ ประเภทที่2นะครับเป็น ผู้บริโภค สัตว์นะครับยกตัวอย่างเช่นเสือสิงโตนะครับ ผู้บริโภคประเภทที่3คือ บริโภคทั้งพืชและสัตว์นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเป็นหมีนะครับหมีนี่กินทั้งพืชกินทั้งสัตว์นะครับและอย่างสุดท้ายครับเป็นผู้บริโภคซากสัตว์นะครับยกตัวอย่างเช่นอีแร้งนะครับ มาถึงองค์ประกอบที่3ก็คือผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้าง อาหารเองได้ครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับด้วยการปล่อย เอนไซม์นะครับออกมา ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตแล้วดูดซึมเป็นอาหารนะครับยกตัวอย่างเช่นเห็ดราแบคทีเรียนั่นเองนะครับดังนั้นพอเรารู้ องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับเราก็มาดูว่า แล้ว เขาอาศัยอยู่ร่วมกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปนี้ครับความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศครับเราจะเห็นว่าต้นไม้2ต้นเนี่ย มีลักษณะที่แตกต่างกัน ที่มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันก็เพราะว่า มันมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆซึ่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับสามารถทำให้มัน ดีขึ้นหรือว่าเป็นบวกนะครับอย่างเช่นฝั่งซ้ายมือที่ เขียวขจีนะครับต้นไม้ เจริญเติบโตดีส่วนฝั่งขวามือนะครับ แห้งแล้งใช่ไหมครับใบไม้ไม่มีสักใบเลยนะครับดังนั้น สิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องครับก็ทำให้ดีขึ้นก็ได้ครับแย่ลงก็มีดังนั้นแล้ว เราก็ต้องมาเรียนรู้กันต่อว่าอะไรที่ทำให้ดีขึ้นอะไรที่ทำให้ แย่ลงนะครับอย่างเช่นต้นไม้นี้นะครับต้นที่ เจริญเติบโตดีครับก็จะมีพวกนกนะครับมีผึ้งนะครับ อาศัยอยู่นะครับส่วนต้นฝั่งขวามือนะครับก็จะมี ศัตรูพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาฝากหรือว่าเพี้ยนั่นเองนะครับที่คอยกัดกินใบไม้นะครับทำให้ไม่เหลือสักใบเลยนะครับ สรุปแล้วมันมี ความสัมพันธ์อย่างไรก่อนที่จะไปถึงนั้นเรามาดูตรงนี้ก่อนว่า ถ้าสิ่งมีชีวิต นะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับเราก็เรียกว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วสิ่งมีชีวิตนี้ครับต้องการอาหารน้ำและปัจจัยทางกายภาพอื่นๆในการดำรงชีวิตนะครับแต่ถ้าสิ่งมีชีวิตนี้มารวมตัวอยู่รวมกันนะครับเยอะๆเราจะเรียกว่าประชากรนะครับอย่างเช่นกบอยู่ด้วยกันหลายๆตัวก็จะเป็นประชากรคนหลายๆคนมาอยู่รวมกันก็เป็นประชากรนั่นเองครับ ประชากร คือสิ่ง มีชีวิตชนิดเดียวกันมาอาศัยอยู่รวมกันในบริเวณเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนะครับดังนั้น ประเด็นสำคัญก็คืออาศัยอยู่รวมกันนะครับ บริเวณเดียวกันเวลาเดียวกันถือว่าเป็นประชากรนะครับ แต่ถ้าประชากรหลายๆประชากรก็คือสิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งมีชีวิตมารวมอยู่รวมกันก็จะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดมาอาศัยอยู่ที่เดียวกันและมีความสัมพันธ์กันนะครับแต่ความสัมพันธ์ในรูปแบบใดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนในสไลด์ต่อไปนั่นเอง ต่อไปครับสิ่งที่เราได้อธิบายไปแล้วคือระบบนิเวศนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งสิ่งแวดล้อมก็มีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะครับ นักเรียนพอจะจำสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ใช่ไหมครับก็อย่างเช่นแสงดินน้ำและธาตุต่างๆนี่คือ เป็นระบบนิเวศนะครับที่ไม่มีชีวิตนะครับต่อไปเป็นโลกของเราโลกถือว่าเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะครับ นักเรียนก็น่าจะอยากรู้แล้วสรุปว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูหน้านี้ ก่อนที่เราจะอธิบายความสัมพันธ์เราต้องรู้จักสัญลักษณ์ก่อนนะครับสัญลักษณ์ แรกก็คือสัญลักษณ์บวกนั่นเองนะครับบวกหมายถึงว่าเพิ่มขึ้นนะครับ บ่งบอกในทางที่ดีดังนั้นแล้วถ้าได้ประโยชน์นะครับจะใส่เครื่องหมายบวกนะครับแต่ถ้า เสียผลประโยชน์นะครับเราจะใส่เครื่องหมายลบ แต่ถ้าไม่ได้และไม่เสียผลประโยชน์เราจะใส่เครื่องจะใส่เลข0นั่นเองนะครับดังนั้น3สัญลักษณ์นี้นักเรียน น่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับแล้วเรามาดูว่าจะมีความสัมพันธ์รูปแบบใดบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือภาวะอิงอาศัยนั่นเองครับภาวะอิงอาศัยก็คือฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับ และไม่เสียประโยชน์นะครับดังนั้นสัญลักษณ์ก็คือบวกและ0นะครับเพราะว่ามีผู้ได้รับประโยชน์คือบวกนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์ดังนั้นก็กลายเป็นเลข0ดังนั้น ก็ตามนี้เลยครับเป็น บวกและ0นะครับนั่นคือประเภทที่1รูปแบบความสัมพันธ์ รูปแบบที่1เช่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับประเภทที่2ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับและภาวะพึ่งพากันนะครับ ก็คือต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ทั้งคู่สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นภาวะปรสิตนะครับและภาวะการล่าเหยื่อนะครับ ภาวะ ทั้งสองนี้นะครับฝ่ายหนึ่งจะได้รับประโยชน์นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งจะเสียประโยชน์ดังนั้นฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ก็จะเป็นบวก ฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ก็จะกลายเป็นลบนั่นเองนะครับ ต่อไปครับภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน ก็คือต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์นะครับก็คือลบทั้งคู่นะครับ หลักๆเราจะมีอยู่6ภาวะนะครับ แต่ มันจะมีภาวะ นอกเหนือจากนั้นอีก3อย่างนะครับเราครูเกริ่นให้นะครับก็คือภาวะย่อยสลายนะครับภาวะเป็นกลางแล้วก็ภาวะหลั่งสารยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับแต่สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวครูจะเจาะ6อย่างนี้นะครับผมเริ่มต้นอันแรกเลยครับภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดที่มาอยู่รวมกันครับโดยที่ฝ่ายที่ขออิงอาศัยเนี่ยจะได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่าย ที่เป็นผู้ให้อาศัยครับก็ไม่ได้รับแล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์นะครับ ดังนั้นมีผู้ที่ได้รับประโยชน์เป็นบวกนะครับและอีกผู้หนึ่งคือไม่รับไม่เสียก็เป็นศูนย์ธรรมดายกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นเหาฉลามกับปลาฉลามนั่นเองนะครับนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเหาฉลามมีเหาได้อย่างไรใช่ไหมครับมีแมลงที่มาคอยดูดเลือดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คำว่าเหาฉลามก็คือปลาขนาดเล็กนะครับที่อยู่ กับปลาฉลามตลอดเวลาครับเพราะว่าอะไรครับเหาฉลามกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลามนะครับ ดังนั้นเหาฉลามได้กินเศษอาหารได้ประโยชน์ก็กลายเป็นบวกแต่ปลาฉลามครับก็ไม่ได้เดือดร้อนครับไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้เดือดร้อนอะไร ดังนั้นปลาฉลามก็จะกลายเป็นศูนย์ นะครับความสัมพันธ์แบบนี้เราเรียกว่าความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือนกทำรังบนต้นไม้ครับนกทำรังบนที่สูงนะครับโดยอาศัยความสูงของต้นไม้เนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายนะครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยนะครับโดยนกเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้จึงอาศัยร่วมกันได้นะครับแล้วใครเป็นบวกใครเป็นลบครับแน่นอนครับนกได้ประโยชน์เพราะว่าได้ที่อาศัยนะครับแต่ต้นไม้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมครับก็ ถือว่าเป็นศูนย์นะครับดังนั้นก็จะเป็นบวกกับศูนย์ นี่คือภาวะอิงอาศัยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่าง ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับที่ อยู่ด้วยกันแบบภาวะอิงอาศัยนักเรียนก็ลองนึกลองจินตนาการดูว่าน่าจะมีอะไรบ้างที่เราเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไปครับภาวะพึ่งพากันภาวะพึ่งพากันก็คือเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดที่มาอยู่รวมกันแล้วพึ่งพาซึ่งกันและกันไม่สามารถ แยกออกจากกันได้ ต้องอาศัยอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะครับภาวะพึ่งพากันนี้ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าบวกทั้งคู่นะครับอยู่ด้วยกันมีประโยชน์ร่วมกันนะครับ พึ่งพากัน แต่ไม่ดีอยู่นิดเดียวตรงท้ายนะครับเพราะว่า ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ครับถ้าแยกออกจากกันเมื่อไหร่ปุ๊บคือทั้งคู่ จะตายนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับก็คือ โพโตซัวในลำไส้ของปลวกนะครับโปรโตซัวครับกิน พูดผิดครับขออภัยนะครับปลวกครับกินไม้เป็นอาหารนะครับเนื่องจากในลำไส้ของปลวกครับจะมีโปรโตซัวอยู่ซึ่งโปรโตซัวเป็นโปรโตซัวชนิด ไซโค นิมฟานะครับที่สามารถสร้างเอนไซม์เซลลูเลสนะครับมาช่วยย่อยไม้และโปรโตซัวจะได้รับสารอาหารจากการย่อยไม้เป็นอาหาร ถ้าปลวกไม่มีโปรโตซัวอยู่นะครับปลวกก็ไม่สามารถ ย่อย ไม้ได้ครับอย่างเช่นมนุษย์ของเราร่างกายแข็งแรงจะไปกินไม้เป็นอาหารได้ไหมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายไม่ใช่อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนแต่ถ้ามีโปรโตซัวอยู่ในท้องของมนุษย์ครับ ไอ้โปรโตซัวเนี่ยก็จะไปย่อย เราก็จะกินได้แต่เราไม่มีดังนั้นก็ไม่สามารถ ใช้ภาวะนี้กับคนได้นะครับดังนั้นโปรโตซัวกับ ปลวกนะครับ ก็จะอยู่ในภาวะพึ่งพากันแต่ถ้าแยกออกจากกันเมื่อไหร่ก็คือตายทั้งคู่นะครับ ตัวอย่างต่อไปครับก็คือ ไลเคนหรือลา กับสาหร่ายนะครับ สาหร่ายครับสามารถสร้างอาหารได้เองด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงส่วนลาครับให้ความชุ่มชื้น หรือว่าให้ความชื้นแก่สาหร่ายนะครับและดูดซึมสารอาหารจากสาหร่ายดังนั้นแล้ว2อย่างนี้ครับก็จะได้ประโยชน์ จะบวกทั้งคู่ก็คือได้ผลประโยชน์ทั้งคู่นะครับบวกกับบวกแต่ ข้อเสียคือไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนั่นเอง สรุปแล้วนะครับภาวะ พึ่งพากันคือ ได้ประโยชน์บวกกับบวกทั้งคู่แต่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ครับนี่คือประเด็นสำคัญของคำคำนี้นะครับเพราะว่ามันจะคล้ายคลึงกันกับ ภาวะที่3ก็คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับได้ประโยชน์ร่วมกันเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดที่มา อยู่รวมกันแล้วต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับเป็นบวกกับบวกแน่นอน สามารถแยกจากกันได้โดยไม่ส่งผลกระทบ กับการดำรงชีวิตดังนั้นนี่ครับมันจะดีกว่า ภาวะพึ่งพากันแบบเมื่อกี้ตรงที่ว่ามันสามารถแยกออกจากกันได้ดังนั้นนักเรียนจำว่า พึ่งพากันคือแยกออกจากกันไม่ได้แต่ถ้าได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยคือแยกออกจากกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับก็คือ ดอกไม้กับผีเสื้อนะครับผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหารนะครับแล้วก็ ดอกไม้เนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากผึ้งนะครับในการช่วยผสมเกสรนั่นเอง ในเรื่องนี้นักเรียนก็น่าจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับเพราะว่าเคยเรียนตอนม.1 แล้วนะครับการผสมเกสรนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ควายกับนกเอี้ยงนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่านกเอี้ยง อยู่บนควายแล้วควายจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับอย่าลืมว่านกเอี้ยงนะครับช่วยกินเห็บกินหมัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเนี่ย เวลาจะมีหมัดหรือมีอะไรมาอยู่บนเนื้อบนตัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นนกเอี้ยงมาช่วยกินพวกเห็บพวกหมัดเนี่ยก็ถือว่าได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับ เพราะว่าผิวหนังของควายครับเป็นอาหาร อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า นกเอี้ยงนะครับช่วยกินเห็บหมัดบนผิวหนังของควายเป็นอาหารครับส่วนควายได้ประโยชน์อย่างไรก็คือ นกเอี้ยงช่วย กำจัด ปรสิตบนผิวหนังคำว่าปรสิตคืออะไรนักเรียนอาจจะสงสัยซึ่งจะมีคำนี้ในสไลด์ต่อๆไปแน่นอนครับผม ต่อไปเลยนะครับ ภาวะปรสิตนั่นเองที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือ นกเอี้ยงคอยกำจัดปรสิตนะครับแล้วปรสิตคืออะไรนะครับเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกันแล้วฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์นะครับ ซึ่งฝ่ายที่ได้ประโยชน์เนี่ยเราจะเรียกว่าปรสิตปรสิตนี่จะได้ประโยชน์ได้จากเขานะครับเป็นบวก ต่อไปครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะครับเราจะเรียกว่าผู้ถูกอาศัย หรือว่า host นั่นเองครับนักเรียนน่าจะเคยดูหนังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะครับก็คือเรื่อง host เรามาดูต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในมนุษย์ของเรานะครับในร่างกายของเราก็จะมีปรสิตเหมือนกันนะครับปรสิตก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือปรสิตภายในอยู่ภายในร่างกายกับอีกอย่างหนึ่งคือปรสิตภายนอกก็คือสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ปรสิตภายในของมนุษย์ของเราก็จะมีพวกพยาธินะครับพยาธิใบไม้พยาธิ ตัวตืดพยาธิเส้นด้ายอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยถือว่าเป็นปรสิตนะครับอะไรที่อยู่กับเรา แล้วเราไม่ได้เกิดประโยชน์แถมเรายังเสียผลประโยชน์นะครับเกิดโทษต่อผู้ ถูกอาศัยเนี่ย ถือว่าไม่ได้ประโยชน์นะครับดังนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นปรสิตเป็นพวกพยาธินะครับดังนั้นแบบนี้เราเรียกว่าปรสิตนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปรสิตภายนอกอย่างเช่น บนต้นไม้ครับมีกาฝากนะครับมีเพี้ยกระโดดนะครับหรือมีศัตรูพืชเนี่ยพวกนี้ถือว่า เป็น ปรสิตนั่นเองนะครับเพราะว่า ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกกาฝากพวกเพี้ยครับที่ได้ประโยชน์จากต้นไม้อย่างเพียงอย่างเดียวแต่ต้นไม้ครับเสียผลประโยชน์คือ เกิดความเสียหายจนทำให้ต้นไม้นะครับ ไม่มีใบอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับตัวอย่างต่อไป หัวข้อต่อไปคือภาวะการล่าเหยื่อนะครับภาวะการล่าเหยื่อนะครับเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันแล้วฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์นะครับคนที่ได้ประโยชน์เราเรียกว่าผู้ล่านะครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เราเรียกว่าเหยื่อนะครับ นักเรียนอยากจะเป็นเหยื่อหรือว่าอยากจะเป็นผู้ล่านักเรียนก็ลองเลือกดูนะครับผม ดูต่อนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับหมีสีน้ำตาลล่าปลาเป็นอาหารนะครับนักเรียนลองเดาดูครับว่าใครได้ใครเสียนะครับคนที่ได้ก็คือหมีนั่นเองดังนั้นหมีก็จะเป็นบวกนะครับส่วนปลาก็จะเป็นลบนะครับตัวอย่างต่อไป สิงโตนะครับล่าม้าลายเป็นอาหารผู้ที่ได้ก็จะกลายเป็นสิงโตนะครับผู้ โดนล่านะครับหรือว่าเหยื่อเนี่ยก็จะเป็นม้าลายนะครับเป็นลบตามนี้นะครับ ภาวะสุดท้ายนะครับก็คือภาวะแข่งแย่งแข่งขัน ภาวะนี้นะครับจะเป็นลบทั้งคู่นะครับ ความสัมพันธ์ ของสิ่งมีชีวิต2ฝ่ายที่ต้องการทรัพยากรเดียวกันทำให้เกิดการแข่งแย่ง กันแบ่งออกเป็น2แบบดังนี้นะครับ2แบบง่ายๆก็คือ การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตเดียวกันนะครับ อย่างเช่นหมี ต่อสู้เพื่อแย่งอาหาร กวางครับต่อสู้เพื่อแย่งอาณาเขต หรือคนเราแข่งแย่งแข่งขันกันเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน อย่างเช่นหมีต่อสู้กับหมาป่าเพื่อแย่งอาณาเขต หมาในกับแร้งครับแย่งกันกินซากสิ่งมีชีวิตนะครับ ดังนั้นแล้วภาวะการแข่งแย่งแข่งขันกันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลย ดังนั้นเราเป็นมนุษย์แท้ๆนะครับ ถ้าเรามัวแต่ที่จะไปแข่งแย่งกับคนอื่นนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ รับรองว่าไม่มีผู้ที่ได้ประโยชน์แน่นอน ดังนั้นเราหันมาสามัคคีกันรักใคร่กันจะดีกว่านั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับ ก็จะมีอยู่ 6 อย่างหลักๆนะครับ 6 อย่างหลักๆ เดี๋ยวนักเรียน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะไม่ทบทวนแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ต่อไปครับใบงานที่ 1.2 ความสัมพันธ์ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่าง พร้อมระบุ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ และอธิบายมานะครับ 5 ข้อนะครับ 5 ข้อนักเรียนก็พูดมาครับอะไรกับอะไรอย่างเช่น คนกับมดนะครับมีความสัมพันธ์อย่างไรนักเรียนก็อธิบายมานะครับ สุนัขกับแมวมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนักเรียนก็อธิบายมายกตัวอย่างครูยกตัวอย่างให้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ครูยกมาคือเป็นผึ้งกับต้นไม้นะครับครูก็ยกตัวอย่างมา แล้วก็อธิบายว่า มีความสัมพันธ์กันแบบ ภาวะ อิงอาศัย ซึ่งผึ้งได้ประโยชน์โดยอาศัย ต้นไม้ทำรังเพื่ออยู่อาศัยครับ ส่วนต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ นั่นเองนะครับผม แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ ที่ไม่มากก็น้อยก็เพราะว่าแต่ละคนนะครับมีความกระตือรือร้นที่แตกต่างกัน หรือ แต่ละคนนะครับมีความพร้อมในการเรียนที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจะได้รับสิ่งเหล่านี้หรือว่าความรู้นี่ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับผม เพราะว่าความรู้เป็นของผู้ที่ใฝ่รู้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม